สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็หลักๆเหมือนเช่นเคยนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปรับซื้อนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะรับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ เหรียญ ปีพศหายากแล้วก็เหรียญผิดพลาดจากการผลิตเหรียญ error coin เหรียญตลกอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนธนบัตรก็จะรับซื้อธนบัตรตัวอย่าง ธนบัตรเลขสวยเลขตอง แล้วก็เลขไม่ตรงกัน ธนบัตร พิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูดูตัวอย่างดูรายละเอียดการรับซื้อได้ตามคลิปต่างๆที่ทางช่องผมจัดทำขึ้นนะครับ ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ วันนี้มารับซื้อเหรียญสักหนึ่งรายการนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ผมยังขาดอยู่นะครับ เป็นเหรียญเล็กๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเหรียญเล็กๆนะครับ ที่ผมยังขาดอยู่ก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ยังขาดอยู่อีกหนึ่งปีพศนะครับ ผมรับซื้อแค่สองปีพศเท่านั้นนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ถ้าดูที่ปีพศ ก็ขายได้เลยนะครับ ปีแรกนะครับ ปีสี่สอง นี่นะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ ก็คือ ยังยังถึงถึงได้มาแล้วก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าที่อยากได้เป็นพิเศษนะครับ ก็คือปีสี่สี่ นะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ปีสี่สี่ แล้วก็ปีสี่สองนะครับ จำนวนการผลิตน้อยนะครับ ผลิตแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยทำให้เป็น ที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ผมก็ตามหาอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ยังขาดปีสี่สองอยู่ อ่า ปีสี่สี่ ขออภัยครับ ผมยังขาดเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่นะครับ ก็รับซื้อ เริ่มต้นที่ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ ถ้าใครมีเป็นแผง แผงปีสี่สอง สี่สี่ ก็สามารถส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับ ว่า รับซื้อเท่าไหร่นะครับ ขอดูสภาพเหรียญกับสภาพแผงก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับ ถ้าใครมีเป็นเหรียญก็รับซื้อนะครับ ผ่านใช้ก็ สองพัน สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน นะครับ ก็ไล่เป็นสเต็ปไปนะครับสำหรับเหรียญที่รับซื้อก็คือขึ้นอยู่กับความสวยด้วย ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญด้วยนะครับ นี่นะครับก็ผมมีมาแล้วนะครับ ปีสี่สอง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ลักษณะของเหรียญปีสี่สี่นะครับ ก็เดี๋ยวดูรูปที่ผมขึ้นไว้ให้ดูก็ได้นะครับ ดูง่ายๆนะครับ ดูแค่ปีพศเท่านั้นเองนะครับ แต่ขอแจ้งนิดนึงนะครับ บางท่าน ส่วนใหญ่หลายๆท่านนะครับ ส่งรูปเหรียญห้าสิบ อ่า เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่ห้ามาให้ผมดูนะครับ ซึ่งแตกต่างกันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ปีสี่ห้ามีม้วนเลขห้านะครับ ก็อาจจะดูไม่ชัด แต่ก็คือยังไงอะส่งมาให้ผมดูนะครับ ก็คือผมดูผมก็รู้มองเห็นนะครับ เพราะว่ามันมันมีม้วนเลขห้าอยู่นะครับ ก็ลองลองตรวจสอบเหรียญก่อนที่จะส่งมาให้ผมดูสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ สำหรับเหรียญเล็กๆนะครับก็ก็จะมีอยู่ไม่กี่รายการที่ผมรับซื้อนะครับที่มีราคาก็คือ ยี่สิบห้า ปี สี่สิบสอง กับ สี่สิบสี่ นะครับส่วน ห้าสิบ สตางค์ก็จะมีปี สามสิบ นะครับที่ราคาสูงอยู่ตอนนี้นะครับปี สามสิบ ห้าสิบ สตางค์ก็คือหลักหมื่นนะครับ นี่นะครับก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะครับตัวนี้เน้นเน้นเน้นตัวนี้มากกว่านะครับยี่สิบห้า สตางค์ปี สี่สิบสี่ ถ้าใครมีอยากขายก็ลองส่งรูปมาได้นะครับไลน์ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับขึ้นไว้ให้ตลอดจนจบคลิปนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิปก็จะรู้นะครับว่าติดต่อยังไง ทางช่องรับซื้ออะไรแต่ว่าถ้าท่านที่ ไม่ได้ดูคลิปก็จะไม่รู้นะครับว่าผมรับซื้ออะไรและผมก็แจ้งช่องทางการติดต่อไว้ชัดเจนนะครับสำหรับบางท่านที่คิดว่า มาทำคลิปหลอกมาทำคลิปขายฝันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ท่านจะคิดนะครับก็ลองดูกันไปดีกว่านะครับถ้าท่านไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีใครบังคับท่านได้นะครับแต่สำหรับท่านที่เชื่อแล้วก็ส่งมาขายท่านเหล่านั้นก็ได้รับเงินกันไปเรียบร้อยทุกท่านทุกรายการที่ส่งมานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับกับเหรียญที่มาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รับซื้อเริ่มต้น สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับซื้อจริงแน่นอนนะครับ Saranrom Coin Channel ติดต่อได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ